หลายคนก็คงรู้จักซินแสตงฟางเป็นอาจารย์ท่านหนึ่งที่วิเคราะห์วิจัยตั้งแต่เรื่องโงเห้งเรื่องฮวงจุ้ยฮวงซุยนางเนี่ยไม่เคยได้เปลี่ยนลุคไม่เคยได้อะไรเลยไปถ่ายรูปก็ผมตรงแสกกลางอยู่อย่างนี้เราจะมาเปลี่ยนลุคให้ตรงฟางเนี่ยเป็นสาวจีนสวยขึ้นสเปคหมวยสวยสาวจีนนะคะ ก่อนว่าเราจะมาวิเคราะห์กันแล้วลองดูนะว่าใครเนี่ยโงเห้งดีไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวจะถามน้องนะคะก่อนอื่นเนี่ยเราทำตาสองชั้นให้น้องเขาก่อนนะคะหนูเคยดูดวงตัวเองว่าไหมคะว่าดีหรือไม่ดี
เป็นคนที่ดวงดีมากและเป็นคนที่สวยมากแม่
เกลียดแล้วหนึ่งนะคะ
<laughs>
อ่ะเราขายสกอตเทปติดตาสองชั้นค่ะหลับตานะคะหนูอ่ะลืมตาค่ะ
นะคะ
โอ้ตาสองชั้นเลย
เออว่าผู้หญิงวาสนาดีนะแม่ต้องมีหางหงส์หมายความว่าชื่อเสียงและได้ผัวดีค่ะ
สวย อ๋อเหรอคะ
ค่ะ
ดังนั้นนะคะใครที่มีหางหงก็ได้ผัวดีไปแต่ถ้ามีหางนะคะก็ได้ผัวเหี้ยไปค่ะ <laughs> นะคะอันนี้นะคะ 1แพ็ค300
อ๋อ
บาทใครอยากได้จัดหางหงไปเลยค่ะ
สปอนต้องเข้าแล้วค่ะ
สปอนต้องเข้าแล้วหนึ่งหลับตานะคะติดค่ะหางหงต้องมา วิเคราะห์จากใบหน้าเนี่ยรูปหน้าเนี่ยค่อนข้างสวยแล้วก็คือคางแหลมหน้าผากเนี่ยก็อิ่มนะคะอิ่มบุญอิ่มกุศลแต่ของ MadamPam อะอิ่มฟิลเลอร์
อืม
<laughs> ก็ทาบำรุงให้น้องก่อนตอนแรกเจอน้องเราก็คิดว่าน้องจะผิวขาวใสแต่จริงๆผิวสีเดียวอะ
อืม
MadamPam นะคะเราจะแต่งน้องให้เป็นสาวจีนนะคะ
ค่ะ
หนูเลือกเอาค่ะระหว่างโสเพณีโคมเขียวกับ <laughs> ห้องเฮาหนูจะเอาอะไรคะ
หนูเอาโสเภณีโคมเขียวค่ะแม่ เอา
นะคะฮะ
นี่ไม่สวยเป็นโสเภณีไม่ได้นะแม่ถูกไหมเออ
โอ้ ใช่ไหมหอโคมเขียวต้องเข้าแล้วหนึ่ง
สวยทุกคนกายเธออะไรหนีบหัวฉัน
<laughs> น้องก็จะผมตรงมาตลอดนะคะแล้วก็ลุคนี้ตลอดเลยแล้วก็ใส่ชุดตรงฟางเนี่ยตลอดเลย
<laughs> เออ หน้าแต่งง่ายไหมแม่
ก็ไม่ได้ยากอะค่ะ
เพราะหนูสวยเนาะแม่เนาะ
ผิวหนูดีนะโอทุนมาเยอะ
คุณตรงฟางบอกว่าชื่อเสียงที่สะสมมาทั้งหมด
<laughs> ขอยกให้เป็นบุญบารมีและบาปในวันนี้ให้หมดสิ้น
ไม่
เออบุญ
ฉันเอามาทิ้งที่นี่หรือ
<laughs> ดูดวงทีนึงเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านเอามาทิ้งที่นี่ไม่ได้นะคะที่หนึ่งตะวันนาจะมาแพ้ที่นี่ไม่ได้
เออ
เออสตรีวิทยาศาสตร์เออ
สตรีวิทยาศาสตร์เขาแล้วหนึ่งนะคะ
บัญญัติใหม่แล้วค่ะ
อ่ะ บัญญัติใหม่แล้วค่ะดูนะคะนี่ผิวที่ลงรองพื้นข้างหนึ่งกับไม่ลงรองพื้นสาวผิวสีทุกคนคะเลือก undertone ที่เป็นสีเหลืองนะคะใต้ตาต้องสว่างตาสว่างนี่หมายถึงอะไรคะลูกสาว
ตาสว่างหรือตาเชงเป็นประกายคือความโชคดีเขาบอกว่าผู้หญิงหรือผู้ชายหรือกระเทยนะคะที่จะโชคดีเรื่องการงานการเงินเนี่ยแววตาต้องเชงเป็นประกายแววตาเชงต้องแววตาเหมือนเด็กทารกแววตาเหมือนแบบโพธิสัตว์จะพบกับความมั่งคั่งและร่ำรวยอย่างไม่รู้จบค่ะ
มีหน้าล่ะ กูอะเป็นเท่าทารกไปเลย <laughs> หน้าแก่แต่แววตาเด็กมากเท่าทารกละหนึ่ง
หน้าแก่แต่แววตาเด็กคือสัญลักษณ์ของเซียนจะโชคดีค่ะแม่
โลคะจะโชคดีแต่ทำไมทัวร์ลงกูบ่อยจังเลย
คุณแม่มีร้านแล้วทัวร์เยอะ
ลูกสาวเจ๊เกียวค่ะ ลูกสาวลืมตานิดนึงค่ะ เห็นไหมหน้าไบรท์ทันที จิกกล้องแตกสวยกว่าหน้าก็กูเนี่ยนะ
ตากล้องหล่อนะแม่
อย่ามากินผัวฉัน นางบอกว่าไงรู้ไหมคะให้เอาไฟตรงนี้ออกว่าจะโดนแย่งผัว เดี๋ยวคืนนี้กูจัดการเลยค่ะขุดเองเลยค่ะเอาให้ถึงรากเลยโอ๊ยไปหาหมอโทนี่ดีกว่าให้หมอโทนี่จี้ไฟให้
เออ
แล้วเราจะลงแป้งฝุ่นนะคะใต้ดวงตานะคะด้วยผู้กัน6ชิ้น900 บาทของแม่แพมเนี่ยละค่ะขายของเก่ง
ผลิตจากอะไรครับผู้การ
ขนถ้ามอยช้างแมมมอสนะคะปัดไปก่อนเดี๋ยวอ่อนเองนะคะไม่ต้องกลัวหนาค่ะคนจีนเนี่ยผิวคล้ำเนี่ยเขาก็มีแต่ว่าเราจะอยากให้น้องเนี่ยดูผ่องนิดนึงนะคะจะได้ดูแบบมีสง่าราศีตาไม่หมองไม่คล้ำ
เออ ความผ่องต้องเข้าแล้วนะคะ
ความผ่องต้องเข้าแล้วนะคะผ่องสีวรนุชค่ะ
ค่ะ
ลองสิคะเสี
เสียงรถด่วน
ยงรถด่วนขบวนสุดท้าย
หลบลิขสิทธิ์สุด
คือเลิศ
หลบลิขสิทธิ์สุด
โอ้ คือเลิศมากแม่
อันนี้คือท่าแต่งหน้าเหรอคะดัดจริตขนาดนี้เนี่ย
นานๆได้ดัดทีค่ะแม่
นะคะ ยังไม่ได้ดัดนะคะเติมน้ำยาดัดให้น้องเขานิดหนึ่งอีกายมึงหยอดน้ำยาดัดใช่ไหมเมื่อกี้
เออ
ตอนนี้หัวใหญ่เป็น MadamPam แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมานะคะใส่ไฮไลท์เพื่อเพิ่มให้หน้าดูสว่างขึ้นแป้งรันค่ะของพี่ป้อมวินิตนะคะกดไปที่ใต้ดวงตานะคะตาเราจะได้ไม่หมองไม่คล้ำนะคะ
ค่ะ จิกสุดฤทธิ์ค่ะ
หน้าเราจะได้ไม่ดำไม่หมองนะคะแล้วทาไปที่ขมับด้วยผัวจะได้รัก
โอ้จริงๆขมับนี่สำคัญ
นะคะโอ้ขมับห้ามตอบ
ขมับห้ามตอบและขมับเนี่ยเป็นตำแหน่งประตูคู่ชีวิตนะหญิงได้ขมับเต็มอิ่มแก้มเต็มอิ่มนะคะได้ผัวดีแล้วรวยเป็นต้น
ค่ะ ดูหน้ากู อิ่มจนย้อยเนี่ยแก้มกูเนี่ยอิ่มจนย้อย
ซินแสเขาหมายถึงแก้มอิ่มไม่ใช่กินให้อิ่ม
อะ อ๋อเหรอถ้างั้นอยากกิน UNI นะเดี๋ยว
และผู้หญิงที่โชคดีกีต้องอวบอิ่มเลยค่ะ
คุณวิทย์คะกีแพมอวบไหมคะ
อวบจนแทบจะทะลักเลยจ้า
พอกระโดดลงมาจากชั้น2เนี่ยคือกระพือได้นะคะ
หอยบินได้ค่ะ
หอยบินได้ค่ะถ้าสวยก็คือจบนะคะอีพวกที่บอกว่าเราแต่งหน้าหนาคืออะไรคะ
คือ
ขี้เหนียว ตาก็หงนะคะจมูกก็ยีเอ้ยโห นะคะจมูกก็ต้องโด่ง
นะคะ
อะไรอย่างนี้เนี่ย shading สำคัญที่สุดนะคะสำหรับสาวผิวสีควรมีติดไว้นะคะไม่ใช่ว่าพอกแล้วหน้าแบนเป็นจานดาวเทียมนะคะ
แล้ว ด่าคนดูทำไม
ก็เถียงกูไงไม่เอาไม่เอารองพื้นอย่างนั้นไม่เอาหนาไม่เอาเข้มไม่เอาอะไร งั้นมึงอย่าจ้างกูเลย กูเก็บแล้วว่าสุดท้ายปุ๊บแต่งบางๆอะค่ะ ลดได้ไหมคะไม่ลดค่ะขนตาปลอมไม่ติดกูก็ไม่ลดค่ะคิ้วไม่เขียนกูก็ไม่ลดค่ะใช้สิทธิ์คนละครึ่งไหมคะกูก็ไม่ใช้ค่ะตอนนี้นะคะเป็น MadamPam แล้วค่ะแสกกลางเหมือนกูแล้วค่ะสาวจีนเขาจะแต่งแบบว่าแดงๆใช่ปะคิ้วบางๆแต่อันนี้เนี่ยคิ้วบางไม่ได้ต้องเข้มนิดนึงเพราะว่าผิวเราเข้มนะคะบางทีเนี่ยเราจะทาเป็นคนไม่มีคิ้วไม่ได้เพราะว่าจากซินแสจะกลายเป็นชีทันทีค่ะนะคะ
ขอเข้ม เป็นชีไม่ได้นะคะไม่ค่อยชอบค่ะ
อ๋อไม่ค่ะแบบไม่ชอบชีนะคะ
ไม่ค่อยชอบชีค่ะ
อยากเป็นทิศไพวันไหมคะ
โอ้
หางานไม่ค่อยเก่งค่ะแต่หาเรื่องนี่โคตรเก่ง
ขอบอ
ไหม
อะ
กว่าแม่ชีไพวันเอ้ยน้องไพวัน
แม่ชี <laughs> แม่ชีไพวันลอยน้ำละหนึ่ง
เขาบอกว่าเออนั่นแหละแพรรี่อ่ะเขาบอกว่าฮวงจุ้ยที่จันทบุรีจะกำเนิดเศรษฐีและผู้มั่งคั่งและแพรรี่โง่เฮงดีจะเป็นเศรษฐีของเมืองจันทร์ใน
อ่ะ
เลิ
อนาคต
เลิศถ้าอย่างนั้นเราควรคอปอีแพรรี่ไว้
ศ ใช
เฮ้ยนางรวย่นางรวย
ขาดขัดสนตอนไหนกูจะได้ไปขอตังมัน
เออลักษณะโง่เฮงนางเป็นโง่เฮงพิเศษนะแล้วเขาเรียกว่าโง่เฮงลักษณะตาวัวตาวัวคือเศรษฐีผู้ใจบุญนะจ๊ะ
ตาวัวตาควายอะไรอย่างนั้นเหรอคะ
ตาวัวคือตามงคลตามตำราโง่เฮงนะแพรรี่อย่ามาฟาดฉันนะคะ
เป็นมงคลนะ
เป็น
แล้วถ้าเกิด
คะ
มงคล
แพรรี่รวยเนี่ยเราจะต้องเรียกแพรรี่ว่าเจ้าโสหรือเศรษฐีนี
มาดามแพรรี่ค่ะ
หัวคิ้วทื่อๆเนี่ยมันจะดูแบบว่าก้าวร้าวนะคะหางคิ้วว่าห้ามตกนะคะถ้าหางคิ้วตกปุ๊บเนี่ยแสดงว่าเป็นคนโง่เฮงไม่ดี
อ่า
ถูกต้อง
ผัวไม่รักเครียดนะคะมีปัญหาชีวิตนะคะ
ถูกต้องค่ะ
ค่ะเราจะแต่งแนวสไตล์เท่ๆจะแต่งคิ้วทรงสไตล์ไม้หน้าสาม
อืมค่ะฟาดไปอีกค่ะ
ฟาดไปอีกค่ะตัดคิ้วให้เป็นขนสีทองแต่ขนกีเนี่ยก็ยังดำเหมือนเดิมนะคะศึกษาแต่ฮวงจุ้ยนะคะไม่ศึกษางานแต่งหน้าเลยนะคะ
โอ้ นะคะ
นะคะถ้าเกิดมาสายบิวตี้กูก็ตกงานแล้วนะ
อุ้ยไม่อยากดูโง่เฮงดูฮวงจุ้ยดูฮวงซุยก็มาทางนี้นะคะ
ค่ะ
อยากสวยและมีผัวดีก็ไปทางนู้นค่ะเอ
เลิ ศ
ออวยกันเองแล้วหนึ่ง
ลูกสาวกูอยู่เป็น
<laughs> จะอยู่เป็นค่ะแม่รับบทนางอวยแล้วหนึ่ง
แฮชแท็ก แฮชแท็กลูกฉันเป็นคนดีต้องมาแล้วค่ะ ซินแส
ค่ะแม่
ช่วยบอกหน่อยนี่
ค่ะแม่
บริวารอย่างอีนี่เนี่ยมันจะทรพีแม่ไหม
แม่อีเนี่ยจะเป็นเศรษฐีในอนาคตจะต้องเข้าอายุประมาณ36ก่อนนะ
อื
36ก่อนจะอยู่
ม
อืม
ถึงหรือเปล่าล่ะทำงานจะตุยพร้อมกูเนี่ยแหละ
ตุเย่มาริเก้ก่อนเหรอ
จะตุยพร้อมมาดามแพมเนี่ยแหละ
เอออีเนี่ยจะรวย อีเนี่ยจะรวยก็ดูจากโง่เฮงนางนะจากโง่เฮงนาง
มึงอย่าไปแก้จมูกแล้วนะ ให้มันทะลุไปเลยนะมึง
จะทะลุ
หนึ่งเกิดมาเนี่ยอาจจะกำพร้าพ่อไม่รู้เป็นอย่างนั้นหรือเปล่า
หลับตาค่ะ
ค่ะ
กำพร้าพ่อค่ะ
ขนลุก
โอ้ขนลุกนะคะพ่อตายปุ๊บ
อ่ะทายก่อนทายก่อนเดี๋ยวมาบอกบทสรุปทีหลัง
ช่วงอายุประมาณ7ขวบกับ15ขวบอีกายต้องมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นอาจจะเข้าโรงงานหล่อนมีไหม
ว้าย
อะไร
ไม่เหลือค่ะ
ไม่เหลือค่ะยายตุ้ยเอาหม้อทุบเหรอคะ
หัวแต่พี่ชายพ นั่งหน้ารถมอเตอร์ไซค์แล้วขับรถไปหล่นลงในท่อเลยค่ะ
โอ้ยตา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 ย
ทั้งมอเตอร์ไซค์ทั้งคนค่ะก็เข้าโรงพยาบาลโดยปริยาย
ก่อนอุ้ยแต่แล้วตาก็ต้องซูมฉันสวยๆนะคะ
โอ้นะคะหลับตาสิคะตาให้กูแต่งตาเหรอคะ ต่อ
ว้ายไกลๆดีไปฉันร้อน
ช็อตเลยค่ะช็อตเลยค่ะ
โดนมือเหรอ
ช่วงอายุประมาณ22หล่อนมีแฟนหล่อนโดนเทหรือเปล่าจากโหงวเฮ้งหล่อน
<laughs> จะก็อย่างนั้นแหละค่ะ
ค่ะตั้งแต่นั้นก็พักยาวเลยค่ะ
ค่ะพักกินยาวค่ะ
ช่วง 22เราต้องมีแฟนแล้วหล่อนต้องโดนเทอยู่กับแม่แล้วมันก็จะรวยอะค่ะเฮ้ยแต่ว่าต่อไปนางจะอาจจะเป็นช่างผมมืออาชีพเกิดขึ้นนะแต่เราต้องรออายุ35แต่ว่ากายช่วงเนี้ยอย่าลงทุนอะไรเยอะอย่าไปเปย์อะไรเยอะนะลูกเดี๋ยวไม่งั้นหนูอาจจะหมดเงินเยอะกับญาติพี่น้องผู้หญิงนะ
น่ะอีกิฟเลิกคบกับมันอีกิฟมันจะยืมตังค์มึงไปถมที่ <laughs> เพราะบ้านมันน้ำท่วมแล้วอีกิฟดู
เอาเหรอดู
น่าจะไม่ใช่อีกิฟเพราะอีกิฟมันรวยกว่าหนูเยอะเลยแม่
คลิปนี้ อ๋อเหรอ
กายอ่ะจะมีอาการเจ็บขาไม่ซ้ายหรือขวาเนี่ยก็จะอาจจะมีได้รับอุบัติเหตุใหญ่ๆครั้งหนึ่งเกี่ยวข้องกับขาเพราะโหงวเฮ้งมันบอกว่าขา
อ๋อ
ล้มไปแล้วค่ะ
เสีย
กายเจ็บบ่อยกายบ่นบ่อยเจ็บขากลาง
<laughs> หากเป็นโปลิโอไปแล้วค่ะ
ขาที่สาม ขาที่สามนะคะรับบทขาที่สามนะคะ
น้องกายจะมีผัวดีจ้ะ
นี่หนูทายถึงอนาคตว่าจะมีผัวเลยเหรอ
จะมีผัวด้วยใช่ไหม
ใช่แต่ว่าอาจจะเข้าแบบว่า 37 38หรือหลักสี่อะไรเงี้ยจะมีผัว
เขายังไม่ตายใช่ไหมคะ
เขาหลักสี่แล้วมึง
ดี
เขาหลักสี
ย้ายไปอยู่หลักสี่
่
มึงย้ายไปอยู่แถวหลักสี่แล้วมึงจะมีผัว
เออหลักสี่จะมีผัวดี
ต้องมากราบตามแพม
ไม่ต้องกราบค่ะโอนมาอย่างเดียวพอค่ะ
อ่ะเลิ
ค่ะนะคะไม่รับปราบ
ศ
ไม่รับกลับรับโอน
ค่ะ รับโอนค่ะ
ทำไมMadamPamถึงมีผัวดีนะคะจากที่เห็นจากโหงวเฮ้งบนใบหน้านะคะ
ค่ะ
หนึ่งMadamPamมีติ่งใหญ่ค่ะแม่
ติ่งแตกเหรอคะ
<laughs> ติ่งหูค่ะนะคะ
ติ่งหูนะคะ
เขาบอกว่าหญิงใดชายใดกระเทยนางใดนะคะหรือสตรีวิทยาศาสตร์มีติ่งหูที่ยิ่งใหญ่ติ่งหูใหญ่ๆจะได้สามีดีนะคะ
เดี๋ยวกระเทยนะต่อไปเนี่ยหมอโทนี่คัทเตรียมฟิลเลอร์ไว้เยอะๆเลยค่ะ
เพราะ
กระเทยจะไปฉีดติ่งหูให้ย้อยกันค่ะ dolly eye ต้องหยุดนะคะ
<laughs>
<laughs> ไปฉีดติ่งหูกันแทน
MadamPam มีไฝตรงนมหรือตรงราวนมค่ะ
เมื่อตะกี้เปิดให้น้องเขาดูแล้วนะคะ
หญิงใดชายใดมีไฝตรงราวนมซ้ายและขวาจะได้สามีดีและร่ำรวยนะคะ
เลิ ศ
สวยปะล่ะ
เออ
ที่สุด
รับบทนางอวยกันนะแม่เนาะ
แล้วนางอวยไงเพราะหน้ายังไม่เสร็จไงเดี๋ยวค่อยด่าทีเดียว
ใช่ เดี๋ยวแต่งหน้า
<laughs> แล้วยังไงต่อคะลูก
ตำแหน่งนี้สำคัญเขาเรียกว่าไฝเสาค้ำฟ้าก็คือมีไฝที่ต้นคอ
สวยค้ำฟ้าไปเลยใช่ไหม
หญิงใดชายใดนะคะหรือสตรีวิทยาศาสตร์ใด มีไฝตรงต้นคอคือจะได้รับการอุปถัมภ์จากลูกค้าผู้สูงศักดิ์และมั่งคั่งค่ะ
เลิศ
ดังนั้นนะคะใครที่ติดต่อขอแต่งหน้าฟรีเนี่ยไม่รับแล้วนะคะ
<laughs>
ตายาวเป็นเบลล่ารานีเลยนะคะ อันนี้เป็นเบลล่าราคะค่ะ
ถ้าเบลล่ารานีนะคะ ติดตาม MadamPam เธอจะมีคู่ที่ดีและร่ำรวยอาจจะเป็นนักธุรกิจต่างชาติหรือในเมืองไทย
เดี๋ยวนี่เธอพูดจริงหรือพูดเล่นเนี่ยเบลล่าเนี่ย
เขียนไปในคมชัดลึกแล้วแม่
จริงเหรอ มีชื่อฉันด้วยเหรอ แล้วหมายความว่าให้มาตาม MadamPam นี่คือ
ต้องให้มาฟังคลิปนี้แล้วฟัง MadamPam
อ๋อ คิดว่าจะให้มาคบกู
ต้องมาแต่งหน้ากับ MadamPam เนี่ยค่ะ
โอ้ยบุญจะถึงแล้วป่ะเธอนะคะ มองขึ้นด้านบนค่ะ
บุญเบลล่าจะถึงหรือเปล่า
ใช่ ไม่ใช่บุญกูจะถึงนะ บุญเบลล่าจะถึงไหมนะคะ
แต่เบลล่าน่ารัก
มองขึ้นด้านบนค่ะ เบลล่าน่ารักและฉันล่าน่ากลัว
ก็น่ารักอยู่ค่ะ
เท่ากับน่ารักอยู่เท่ากับ
น่ารักอยู่ไงแม่
นะคะน่ารักอยู่นะคะ ตอนนี้เห็นความเปลี่ยนแปลงแล้วยัง
เห็น
เห็นว่า
สวย
น้องฟิล์มทิฟฟานี่เข้าแล้วหนึ่งนะคะ
หนูสวยอยู่แล้วแม่
ไปล้างหน้า ถ้าตาสวยเนี่ยมันก็มีชัยไปกว่าครึ่งบางทีในการทำศัลยกรรมไม่ได้ช่วยเท่าไหร่นะคะ บางทีเนี่ยทำมาแล้วก็ไม่สวยนะคะ
คล้ายแพทณปภาแล้ว
ฮะ
คล้ายแพทณปภาแล้ว
อุ้ยแต่ขอตลกแม่พูดหนูขำ
ทำไมอ่ะ ขำนะคะ
ปากกั้นขำแล้วหนึ่ง
กั้นขำแล้วหนึ่งนะคะ คล้ายแพทณปภาแล้วหนึ่งนะคะ น้องเลสซิ่งคะแม่หนูอยู่นี่ค่ะ อวยกันเองนะคะ ไม่มีใครชมนะคะ
ช่างแต่งหน้าแต่งเก่งด้วยนะแม่
แล้วหนูไม่เคยให้ช่างแต่งหน้าใครแต่งเลยเหรอคะ
ก็เคยอยู่ค่ะ
แล้วสวยไหมคะ
ก็หนูสวยอยู่แล้วอะแม่
แล้วถามว่าสวยไหมคะ ชอบไหมคะ
ชอบมากค่ะแม่
งั้นมึงก็ไปจ้างเขาไม่ต้องจ้างกูนะคะ
ชอบแม่ค่ะ
อ๋อชอบแม่โอเค
ชอบแม่ค่ะแม่ ชอบทำเสียงแบบอีทีแบบแม่
นะคะ3 ขวดจบจบ
อุ้ยรักนางรักน้องทิพย์หนูรักน้องทิพย์น่ารัก
ฉันอยากให้นางเห็นตัวเองเหมือนกันแหละ แต่ตอนนี้กูยังไม่ให้ดูหรือเรื่องมาก สวย
สวยเหมือนแม่ไงคะ
สวยเหมือนแม่ไงคะ แม่เข้าสิงแล้วหนึ่ง
แต่ผมเขาสวยหนาเหมือน MadamPam เลยนะคะ
ก็นี่ไงก็ก๊อปทรง MadamPam ไปเลยสิคะ เดี๋ยวถามซินแสนิดนึงว่าผู้หญิงปากหนาเนี่ยคือดีไหมคะ
ปากใหญ่ของแต่ละคนไม่เท่ากันนะคะ
นะคะอมได้ไม่เท่ากัน
นั่นแหละประเด็นนั่นแหละประเด็น
ปากเล็กกับปากใหญ่เนี่ยเขาให้วัดนะคะ มุมปากถ้าสมมติมุมปากเลยปีกจมูกทั้งสองข้างถือว่าใหญ่ละนะคะ
ของพี่เนี่ยกว้างกว่าปากมดลูกอีกค่ะ
อย่างนี้ถือว่าโอเคนะคะ
โอเคนะคะ
แล้วปากที่ดีเนี่ยจะต้องเป็นปากหนาๆอวบอิ่มนิดๆแล้วมุมปากเชิดเนี่ยจะโชคดีเรื่องการเงินและความรักแต่ผู้หญิงคนไหนที่มุมปากตกปากเล็กจนเกินไปก็มักจะได้เป็นอนุภรรยาหรือเมียน้อยนั่นเองค่ะ
สรุปนะคะ ไม่ต้องไปฉีดปากค่ะ เป็นอนุภรรยาดีกว่าค่ะ เพราะอะไรครับผัวรักมากกว่าเมียหลวง อีกดูรีบๆอ่ะ
โอเคค่ะกระจก อุ๊ย ลงประกวดได้เลยแม่
ลงประกวด
ใช่
คิดไปเองนะคะว่าสวยชอบไหมคะ
ชอบมากค่ะแม่อุ้ยแม่ดูสวยมากเลยอะ
ตาโตไหมตาโตไหมเบลไหม
ตาโตดูแบบ หางหงเลิศนะตานกยูงเข้ามานะคะ เป็นมาดามแล้วหนึ่ง
บังไม่ไหวนะคะเดี๋ยวเราให้น้องเปลี่ยนชุดค่ะ วันนี้เนี่ยเปลี่ยนลุคแล้วรู้สึกยังไงบ้างคะ
รู้สึกว่าสวยมากนะคะเหมือนสามนางงามมาประทับทรงเลยค่ะวันนี้นะคะ
ซึ่งหมายความว่าเหมือน MadamPam นั่นเองนะคะ MadamPam เข้าสิงแล้วหนึ่งนะคะเอาเป็นว่าถ้าใครเนี่ยชอบน้องตรงฟางให้ไปติดตามได้ที่ไหนคะ
ที่แฟนเพจเฮงสวยรวยปังด้วยพลังของเฮงยุค 4G แค่กดถูกใจเพจก็เฮงแล้วค่ะ
ค่ะเห็นใครคะเห็นยีนี่นะคะไม่ได้เห็น MadamPam
เราจะเห็นไปด้วยกัน
เราจะเห็นไปด้วยกันแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะแล้วใครเนี่ยที่อยากสวยก็ต้องดู MadamPam นะคะดู MadamPam วันนี้สวยชาตินี้ค่ะถ้าดู MadamPam ชาติหน้ามึงไม่ต้องสวยแล้วล่ะค่ะเอาเป็นว่าแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอขอบคุณนางแบบกิตติมศักดิ์ด้วยนะคะ
ด้วยความยินดีค่ะแม่